กุญแจนะครับเป็นส่วนหนึ่งของรถนะครับ และเป็นส่วนที่สำคัญมากในสมัยนี้ เพราะเป็นกุญแจยุคใหม่เขาเรียกว่า Keyless Go นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ ไม่ทำเก็บเพิ่มไว้ท่านจะ เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการหายหมดนะครับ ถ้าทำเพิ่มท่านจะประหยัดลงนะครับ เหมือน ดังคัน Toyota Estima ตัวนี้นะครับ เป็นรถที่นำเข้านะครับ เป็นรถกุญแจที่หายากนะครับ พอโปรแกรมดอกใหม่ราคาศูนย์ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามาโปรแกรมกับเราไปที่เรียบร้อยก่อนจะส่งมอบเราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับกดของลูกค้าดูก่อนอันหนึ่งแท็กที่ล็อก unlock ของเราจะทดสอบแบบ full option มาเข้ามานะครับ ว่าทำงานยังไง ตัวนี้นะครับ กดล็อกข้างนอกก็ได้นะครับไกลๆรถได้มาข้างในรถยังไงเข้ามาถือกุญแจ ทัดล็อกได้นะครับนี่ล็อกแล้วนะครับเนี่ยล้วงไปนะครับล้วงไปธรรมดาเปิดได้นะครับ กดอีกทีนึง ล็อกนะครับ ล้วง เปิดได้เลยนะครับล้วงเส้นของอันเจอเปิดได้เลย ส่วนสไลด์ข้างกดค้างไว้ นี่เลยนะครับ สั่งเปิดได้ทุกตัวด้านซ้ายเป็นไง ด้านซ้ายออกมาเหมือนกัน ฝากระโปรงกดค้างไว้เหมือนกันนะครับ5 วิเขาจะทำงานของเขาเองเลยเด้งขึ้นมาทุกตัวนะครับ นี่คือระบบตัวกุญแจรุ่นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าพึงละเลยถ้าหายหมดท่านจะจ่ายแพงเราสั่งปิดก่อนครับปิด ปิดให้หมดเลยก่อนที่จะ test start นะครับ ฝากระโปรงกดค้างไว้เป็นไงลงไหมโอ้โหสุดยอดมากนะครับกุญแจ มา test start กันตัวนี้เป็นระบบ Keyless Go เพียงกุญแจอยู่กับเรานะครับเดินเข้ามาในรถเหยียบเบรกให้เรียบร้อย ดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับ ดูกดปุ่ม IG on ได้เลย เรียบร้อย เครื่อง free start ติดแน่นอนนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Estima เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้รุ่นหายากนะครับ ใครมีทำเก็บเพิ่มไว้ท่านจะประหยัดนะครับ มาติดต่อมาที่ช่างกุญแจได้เลย 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจชินมีรถ mobile วิ่ง support 24 ชั่วโมงเอาตามไปที่รถเลยเดี๋ยวเดินตามไปครับไปเลยไปเลย นะครับเรามีรถ mobile เดินหาได้เลยของเรา เดินไปเลยเดินไปเลยเจอเลย นะครับ นี่เลยเบอร์นี้เลยนะครับเห็นช่างกุญแจหล่อๆหล่อๆนะครับ 0838978964 ท่านจะได้ใช้กุญแจทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ท่านโทรหาเรานะครับ โดนราคาเร้าใจ ถูกใจท่านแน่นอนขอบคุณครับ